แหวนเพชรชิ้นเดียวในโลกของแม่สงกรานต์ให้กับแอฟค่ะ แอฟปลื้มค่ะแม่สามีให้แหวนเพชรในวันเกิด วันเกิดที่ผ่านมานางเอกสาวอย่างแอฟทักษอรทำเอาเจ้าตัวเนี่ยอมยิ้มน้อยใหญ่เมื่อคุณแม่สามีสุดที่รัก อย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ทำเซอร์ไพรส์ให้เป็นของขวัญวันเกิดด้วยแหวนเพชรเม็ดโตทำเอาเจ้าของวันเกิดอย่างแอฟปลาบปลื้มสุดๆกับของขวัญชิ้นนี้ถึงแม้จะไม่ทราบราคาว่ากี่กะรัตก็ตามไม่สนใจเพราะไม่ว่าคุณแม่จะให้อะไรเนี่ยก็มีคุณค่าทางจิตใจกับเธอมากๆค่ะ อีกทั้งยังมีเพื่อนพี่น้องรวมถึงแฟนคลับนำของขวัญมามอบให้อย่างมากมาย งานนี้คุณแม่สามีกับสะใภ้รักกัน อุ่นใจแทนหนุ่มสงกรานต์เลย ซึ่งถึงแม้ว่าจะเซ็นใบหย่าเป็นอดีตสามีกัน แต่คุณแม่สายสตรองอย่างแอฟทักษอรเองก็ยังคงไม่ตัดขาดกับครอบครัวเตชะณรงค์ค่ะ ในงานนี้นะคะสาวแอฟออกมาเปิดใจกับสื่อมวลชนว่าทุกอย่างเนี่ยยังคงปกติดีทุกอย่างเหมือนเดิมแหละ ส่วนที่มองว่าเป็นสะใภ้ยืนหนึ่งอาจจะเพราะตอนนี้สะใภ้อยู่แค่คนเดียวหรือเปล่า พร้อมอัปเดตหัวใจก็ยังมีหนุ่มๆ คือยังไม่ได้มีหนุ่มๆเข้ามาจีบแน่นอน เนื่องจากว่ายังโฟกัสที่บุตรเป็นหลักนั่นเองค่ะ แหวนเพชรเม็ดนั้นจะสวยงามขนาดไหนมาชมภาพกันค่ะ